こんにちは皆さんยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฮารุกินะครับผมก็ <laughs> ผมก็หายไปนานอีกแล้ว แต่ก็กลับมาแล้วนะครับ โอเคครับผมก็วันนี้นะครับในการอัพ patch ใหม่เนาะก็มาดูโปรไฟล์เราเลยก็คือแปลกตาไปมากเลย ดูดิโปรไฟล์แบบแปลกตาโคตรๆเลยนะครับ <laughs> แล้วมีอะไรข่าวร้ายจะบอกนะครับ ก็คือเราไม่สามารถดูได้แล้วนะครับ ว่าเราเคยติดเม็ดส้มหรือเปล่านะ ดูดิหายไปแล้วตอนแรกก็แบบ คือมีน้องทักมาใน stream เว้ยบอกว่าพี่ครับมาดูเม็ดส้มไม่ได้แล้วเหรอพี่ก็เลยบอกว่า ใช่เหรอเดี๋ยวพี่ออกไปดูปุ๊บพี่ผมก็ลืมออกไปดูสักพักก่อนนอนผมไปดูเว้ยแล้วผมก็เอ้าเม็ดส้มกูหายไปไหนวะ <laughs> โคตรเศร้าอ่ะน้ำตาแทบไหลอ่ะดูดิตรงนี้ก็ไม่มีนะครับสกอร์ผู้เล่นปกติมันจะมีคำว่าอะไรฉายาสมรภูมิใช่ไหม แต่ก็ไม่มีแล้วนะครับผมก็ ลาก่อนฮารุกิเม็ดส้มทิพย์นะครับตอนนี้โอเคก็ช่างมันจะมีเม็ดไม่มีเม็ดก็ยังเป็นผมเหมือนเดิมเนาะโอเคครับผมก็ <sighs> ที่จะบอกข่าวร้ายก็คงมีแค่นี้แหละส่วนข่าวดีไม่สิก็ไม่ใช่ข่าวดีนะครับส่วนวันเนี้ยเราจะมาเล่นอันเลนนะครับสายทารอนกับออมมิอาร์มนะครับผมก็จะมา ให้เพื่อนๆดูนะครับว่าทารอนกับออมมิอาร์มเนี่ยมันดีและไม่ดียังไงนะครับผมบอกเลยว่าทารอนเนี่ยดีมากเลยนะถ้าเกิดเจอตัวแทงนะครับผมโอเคเราก็ไปทดสอบกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะโอเคก็ไปแคมป์ฝึกนะครับผมโอเค อันนี้เป็นเซตปกติก่อนนะครับ เราจะมาดูว่าเซตปกติจะ burst ได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ เซตปกติ burst โตโร่ของเต็มนะครับแบบปกติเลยผมใส่ rune tank มาด้วยว่าจะ burst โตโร่ได้แรงขนาดไหนนะครับในท้ายเกมเนาะ ก็เอาเป็นว่า stack ดาบก็ไม่เป็นไรเราไม่ต้องไปคิด stack ดาบนะครับก็เพราะว่าฟาร์มไปตอนท้ายเกมเนี่ย stack ดาบเราจะ30อยู่แล้วใช่ไหมแต่ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็มาใส่กันเลยดีกว่าว่ามันประมาณเท่าไหร่นะครับผม ไป burst ชุดหนึ่งนะครับ โอเคประมาณอันนี้โชคดีนะครับติดคีทุกดอกเลยนะ ก็ประมาณเหลือประมาณ 20% นะครับผมลองดูใหม่นะ เนี่ยเห็นไหมถ้าดวงไม่ดีไม่ติดคีเนี่ย ลดมาแค่ 30% เองนะครับเอาใหม่นะ โอเคจะทดสอบประมาณ3รอบอันนี้โคตรโชคดีเลยติดคีหมดเลยนะครับ เอาใหม่นะ โอเคก็ลดมาประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเราเกิดเปลี่ยนไอเนี้ยเป็นทารอนล่ะเราจะได้ จะเป็นยังไงจะแรงขึ้นไหมนะครับก็มาดูนะ เมื่อกี้ผมตีไม่ครบ stack ด้วย ก็ประมาณนี้นะครับต้องตีครบ4ทีนะ ปึ๊บ นี่ขนาดดวงไม่ดีติดไม่ติดคีทั้งหมดนะครับก็เหลือประมาณ 10% เองนะ ก็เป็นการไอเทมที่ burst แรงพอสมควรนะครับ burst ตัวแท้งนะราคาเพียง 2,040 บาทนะครับไปเทียบกับ ดาบตีไวก็ 1,960 ก็อาจจะแพงมาหน่อยแต่สามารถ burst tank ได้ดีมากๆเลยนะโอเคเอาใหม่นะครับผม โอเค อุ้ยเนี่ยดอกสุดท้ายเราไม่ติดคีนะครับเราจะมาดูดอกติดคีกัน แล้วพี่ผมจะบอกนี่ก็คือผมเอา rune คริมานะครับคริ16เนาะถ้าเกิดผมเอาความแรงคริมาก็น่าจะตายเลยนะครับในชุดเดียวโอเค สุดท้ายละ ประมาณนี้แหละครับก็ burst แรงพอสมควรเอามาแทน ดาบครินะครับก็จะทำให้เราแบบตีดูดเลือดด้วยแบบเวลาผมฟาร์มเนี่ยไอตัวเนี้ยมันก็จะช่วยดูดเลือดด้วยใช่ไหมก็ทำให้เราไม่ต้องกลับบ้านนะครับแต่ก็ไม่ได้ดูดแรงอะไรขนาดนั้นนะเดี๋ยวผมลองดูก่อนว่าผมเจ็บแล้วผมจะไป ดูดเลือดนะครับว่า มันจะ ดูดขนาดไหน เนี่ยเห็นไหมมันก็ไม่ได้ดูดอะไรแรงขนาดนั้นนะครับแต่คือเนี่ย ก็ เต็มไวนะครับกลับมาเต็มไวเลือดเก็บกลับมาเต็มไวแค่2ตัวเองจากเลือดผมเกือบ 80% นะโอเคก็ประมาณนี้นะครับในการทดสอบทารอนนะครับส่วนผมจะไปทดสอบออมิอาร์มเนี่ยจะทดสอบให้ดูกับ carry นะครับเพราะว่า ยังไงเราก็ต้องโฟกัสกับ carry อยู่แล้วใช่ไหมโอเคก็ไว้เจอกัน carry นะครับ โอเคครับผมเรามาดู carry กันเนาะซึ่งเราจะมาทดสอบออมิอาร์มกับ carry กันนะครับว่าจะ burst แรงกว่าอัตราคีบวก 20% ไอเทมนี้มันก็ดีอยู่แล้วใช่ไหม ใช่ครับแต่เรามาดูออมิอาร์มกันนะครับออมิอาร์มเราได้อะไรมาบ้างกับออมิอาร์มนะครับก็คือ อย่างแรกเลยพลังโจมตี70พลังโจมตีนะครับผมแล้วก็ความเร็วโจมตี 15% ทำให้มาบวกกันเนี่ยคือ ได้เป็น30หน่วยบวกกับ70พลังโจมตีก็เป็น100หน่วยใช่ปะแต่ออมิอาร์มเนี่ยเราไม่มีอัตรา critical นะครับทำให้ติดคีน้อยลงนะครับแต่เราจะแลกมาด้วยกับ 10% ลด cooldown นะครับกับ600พลังชีวิตนะจะทำให้เรา ถึกขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้เราสามารถมี skill 1ใช้ได้ไวขึ้นนะครับประมาณนี้ ก็ประมาณนี้แหละครับเราก็มาดูว่า เราแบบ ความแตกต่างกันเลยว่าจะตายไหมนะครับแต่ผมทดสอบแค่ ไอ้นี่นะเขาเรียกว่าอะไรล่ะเอาแบบเซตธรรมดาก่อนเนาะเราก็มาดูเซตธรรมดาก่อนนะครับ ว่าเบอร์ชุดเดียวตายไหม ก็ตายแหละ <laughs> ผมว่าผมได้ไปลองบ่อแน่เลยว่ะอ่ะเซตเดียวนี่คือตายเลยนะครับ มันก็ตายน่าจะตายเหมือนกันแล้วเนาะ โอเค อ่ะโอเคอันนี้ไม่ตายแฮะแสดงว่าเมื่อกี้โอกาสติดคีเราติดคีเยอะขึ้นนะครับก็ถือว่าดวงดีกับโอกาสติดคีเรา ครับ อันนี้ตาย <laughs> โอเค เรารอไฮยาเตะมานะครับ โอเคครับผมเราก็มาดูเอามีอาร์มกันนะครับว่าจะ burst ชุดเดียวตายหรือเปล่านะครับผมก็มา เข้าไปนะครับเอามีอาร์มเนี่ยมันจะทำ ยังไงล่ะเป็น damage โจมตีพิเศษเนาะอย่างที่พูดไปนะครับว่า พอมันโจมตีพิเศษปุ๊บมันจะตีแบบเป็น2 stack หลังจากเราใช้ skill นะครับโอเคก็ประมาณนี้นะ ปุ๊บตีอย่างนี้เราต้องตีก่อนเพื่อให้เอามีอาร์มมันลด cooldown นะครับแล้วก็ combo ยังไงก็ตายมันก็ตายเหมือนกันนะครับ ก็คือยังไงเราล็อกขาปุ๊บมันก็ไม่ได้ Starburst Stream อยู่แล้วใช่ปะเราก็ล็อกขาไปตี รอเอามีอาร์มลด cooldown มานะครับแล้วก็ตุ้ม ก็ตายน่าจะตายชัวร์นะครับก็ประมาณนี้แหละยังไงก็ได้ลด cooldown มากับเลือดมานะครับแต่อัตราคีเราจะ drop ลง damage ก็ drop ลงก็ถ้าพูดถึงอะไรดีกว่ากันผมก็มองว่า แล้วแต่จังหวะรูปเกมนะครับถ้าเกิด เราเลือดเยอะบาง fight อย่างเงี้ยเราก็สามารถสวนได้ใช่ไหม แต่ เซตนั้นมันก็อาจจะบางโอเคเราก็ไปดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงเนาะเกมนี้ที่ผมจะมาเล่นนะครับก็เสียเวลากันไปเยอะละโอเคแล้วก็ไปลุยกันเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงเนาะไปรับชมกันในเกมเลยครับ โอเคครับผมก็เกมนี้นะครับผมจับมากับตี้5เนาะกับเพื่อนผมเองนะครับผมทั้งหมดเลยเพื่อนผมหมดเลยนะครับเราก็จะไปเจอกับตี้ซูพีม ที่รีมาเหมือนกันนะตานี้ผมขึ้นคอนนะครับก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงโอเคครับผมเกมนี้ผมก็รับบทเป็นอเลนป่านะครับมากับตีมี่เนาะเพื่อที่จะ boost ตังให้ไวขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้เรามี item มากขึ้นเนาะก็อันนี้จะละเอียดหน่อยนะครับเพราะว่าจะมาสอนการเดินเกมของ patch ใหม่ด้วยว่าเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเราก็มา เลนที่อยู่ตรงข้ามกับเลน carry นะครับเพื่อที่จะไปจบเลน carry พอเราจบเลน carry เนี่ยเราจะฟาร์มไวมากๆนะครับทำให้เราสามารถมาตีมังกรตัวสีเหลืองได้ทันนะครับอ่ะเพื่อนๆก็ลองดู <laughs> ดูไอตีมี่มันเต้นไม่ช่วยผมเลยโอเคครับผมฟาร์ม2กองเนาะ ไวมันจะทำให้เราไวมากนะครับเราจะฟาร์มเร็วหรือไม่เร็วก็ช่างนะครับขอแค่มา tag ทัน wave กลางประมาณนี้ ขอแค่ <laughs> ตีมี่ตดไปหมดเลยโอเคครับผมก็ฟาร์มต่อ ไปให้ครบทุกตัวนะครับเนี่ยเราไม่ครบทุกตัวเว้ยเพราะว่าไวโอมาเอา creep เรานะครับหรือว่าทีมเขามา tag ผมก็ไม่แน่ใจแต่เรา4อยู่แล้วนะครับเพราะเรา tag กลางเนาะโอเค ก็มาดักตรงนี้ผมรอดักนะครับเพราะว่าเขาต้องวิ่งมา ไม่วิ่งไหม รอนะครับใจร่มๆได้แน่นอนตัวหนึ่ง เขาต้องเปิดมังกรแน่นอนต้องมีตัวหลงมา ถ้าเป็น carry เขาดีนะครับ เนี่ยมาแล้วเรียบร้อยนะครับสวย เรียบร้อยแตกหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้แหละเล่นล้มๆนะครับแล้วได้ตัวนี้ด้วย จริงๆอ่ะใจผมอ่ะถ้าเมื่อกี้ผมไม่ดักเว้ยผมวิ่งไปเอามังกรตัวสีเหลืองได้เลยนะมังกรยังไงผมส่วนตัวนะครับผมมองมังกรสีเหลืองสำคัญกว่านะมันทำให้เรา ตี creep แรงขึ้นนะครับทำให้เราฟาร์มไวขึ้นทั้งทีมเลยนะครับผมแต่มังกรตัวสีม่วงมันแบบ ช่วยให้ตีป้อมแรงขึ้นแต่ เราไม่ได้ตีอยู่แล้วนะ ก็เลยคิดว่าไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่จะสำคัญไอ้ dark ตัวสีม่วงเนี่ยมันจะสำคัญตอน8นาทีนะครับ เนี่ยของผม lag แล้วเว้ยคือโทรศัพท์ผม lag เพราะว่าอัพ patch ใหม่มาหรือไม่อะไรไม่รู้โคตร lag เลย ตอนผมเล่นก็ lag แบบนี้เลยนะครับ จากปกติไม่เคย lag โอเคครับสวยอยู่ ใช้สัญชาตญาณเล่นนะครับอุ้ยแก๊กแม่งได้บูอ่ะระเบิดโอเคครับผมก็เปิดตัวนี้เลยเพราะว่าโอ้ย ถอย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 ไม่ได้ไม่ได้โอเค หนีหนีหนี ไอริมานะครับโอเคครับผมก็โอ้โหดูดิอย่างแหลกเลยโอ้โหไหวไหมเนี่ย patch ใหม่เพื่อนๆเป็นไหมผมนึกว่าผมเป็นคนเดียวผมเห็นคนอื่นเขาก็บอกแหลกเหมือนกันนะครับจาก iPhone XS อ่ะ มันแหลกได้ไงผมก็งงอยู่นะ ของผมชิปเดียวกับตัว iPhone 11 มันก็แหลกเหมือนกันอ่ะ โอ้โหเพื่อนดุจังวะเฮ้ย ได้ไหมวะ ไม่ได้ฮะ ผมล็อกว่าวเองนะเมื่อกี้มัน dark map อ่ะ เออ อุ้ยตีมีชุบสวยช็อตนี้ลอริออนยก ได้ปะผมออกนะ ผมไม่เล่น ก็ฟาร์มเนาะเราเล่นป่านะครับ ปึ๊บปึ๊บ อุ้ยเฮ้ยบนมีมวยว่ะ เฮ้ย ตายไหมวะโอ้โห flicker ตีเลยว่ะได้อยู่นะ โอเคครับน่าจะได้ชัวร์ๆเรียบร้อยแต่ skin เขาสวยอยู่นะ เฮ้ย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  เอาไหมล่ะเรียวมะ จริงๆตัวเราชนะเรียวมะนะถ้าเกิดเราล็อกขาเขาได้นะครับ แต่ถ้าโดนเราโดนทิ้งแบบทิ้งระยะยังไงเราก็ไม่ไหวเนาะ โอเค เคลียร์กลางนะครับ mage เราไปอยู่ล่าง อันนี้ผมก็ call เกมกับเพื่อนนะครับตอนผมเล่นอ่ะ ก็ call กันแบบ รับกลางหน่อยอะไรอย่างนี้เนาะก็ มันจำเป็นต้อง call เกมนะครับเล่น5ถ้าเกิดเราไม่ call เกมเนี้ยเราไปเจอตี้5ที่เขา call เกมยังไงเราก็ไม่ไหวนะครับพูดตรงๆจากใจตอนนี้ก็มาเคลียร์ wave ล่างนะ fight ได้ fight เลยนะครับตีมี่มีตายเกิดนะครับ มี ulti อ่ะปึ๊บ โอเคตีป้อมก่อนเอาป้อมออกก่อนป้อมออกก่อนโอเคได้ป้อมสวยเนี่ยเห็นไหมพอป้อมไม่มีอะไรกันอะไรก็ง่ายนะครับ ล็อกขายทีนึงสวยครับโอ้ยเคซี่มาโอเคก็ตอนนี้ผมจะมาเปิด dark นะครับผมก็ call เกมกับเพื่อนว่าเอ้ยไปเปิดมังกรสีเหลืองเลยเพราะว่ามันจะรีพอดีนะเราก็เลยเอา2 buff ดีกว่าเนาะข้างล่างผมโซโล่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าผมเป็นป่าด้วยเนาะโอเค ปึ๊บพอผมตีได้ปึ๊บผมก็รอข้างบนแบบให้เลือด low ๆนะครับส่วนผมก็ฆ่าปั๊บ เราก็จะได้2 buff พอดีเห็นไหม ถ้าเกิดผมฆ่าตัวม่วงตายก่อนอ่ะจะทำให้เพื่อนตีไอตัวสีเหลืองช้านะครับเพราะว่ามัน buff ตีเบาลงใช่ไหมทีนี้ก็เลยขอให้เพื่อนตีพร้อมกันนะครับประมาณนี้แหละ <laughs> ส่วนเราก็ฟาร์มนะครับจริงๆอ่ะตัวฟาร์มนะครับ jungle อ่ะผมว่าไม่ต้องกลับก็ได้นะครับเพราะว่า ถ้าเราฟาร์ม6หลุมอ่ะยังไงเลือดก็กลับมาเต็มอยู่แล้วเกือบเต็มอ่ะ โอเค ไวโอน่าจะเคลียร์บนเดี๋ยวผมไปดู red ดีกว่า <coughs> เฮ้ยโอ้โหไวโอโดนไม่โดนว่ะ ได้ไหมวะไม่ได้ฮะ ปึ๊บปึ๊บให้ไวโอล่อนะครับเฮ้ยผมได้แวน ตีปึ๊บปึ๊บ โอเคครับผม มาเบิร์ดทีมโดนไอ้แก๊กตายโอ้โหเพื่อนผมยกสวยมากช็อตนี้ <laughs> เจ้าเลยถ้าถึงนะสวย อุ้ยเขา flicker ละต้องออกนะครับอย่างน้อยเราซื้อ flicker เขาได้ ulti เรา cooldown แค่18วินะครับแต่ flicker เขา cooldown 120วิก็เป็นอะไรที่โคตรคุ้มเลยนะครับ เรา ulti ได้ประมาณสัก 4-5 รอบอะ <laughs> เขา flicker มาอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็นับเวลาคุยกับเพื่อนนะครับว่าประมาณเท่าไหร่แต่ผม low มากก็เอาไม่ได้นะครับมังกรก็ไปดีกว่าเราได้ทารอนแล้วนะเรามาดูว่าทารอนจะมีประสิทธิภาพขนาดไหนนะครับ ในการตีดูดเลือด เออ <laughs> เฮ้ยยังตัวแรกว่ะไม่เป็นไรตัวที่สอง เพิ่มมาตึงหนึ่งนะครับแต่จริงๆอ่ะอันเลนไอ ดาบดูดเลือดสีเขียวมันก็ work นะมันก็ตีดูดเลือดแรงอยู่นะครับผมเคยออกอยู่ ต้องออกคู่กับธนูเนาะอย่างดาบฟ้ามันไม่ดูดเลือดนะครับ โอเค นะตี dark ปุ๊บเลือดผมเด้ง เด้ง <laughs> โอเค สวยครับ โอ้โหลิกเตอร์โคตรเอาสวยเฮ้ย เยอะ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 ถอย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  เอาเลือดก่อนนะครับ โอเคปึ๊บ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  เนี่ยผมงงว่ะทำไมเลือดมันเด้งวะ โอ้โหจะเต็มละไม่สรุปทารอนนี่มันดูดเลือดกับ ตัวตีใกล้ไหมผมรู้สึกว่าจะไม่ปะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับมันขึ้นแค่ว่า 10% ดูดเลือดนะครับผมแต่เอามาแบบตีแท้งนะครับซึ่งเกมนี้ก็มีแค่น้องแกร็กนะครับน้องแกร็กของเราเอง แต่ก็ มาลุย กลางได้ไหมเนี่ย โอเคครับปล่อย dark carry มาตีสวยโอ้โหยกโคตรสวยครับ โอ้ยไม่เข้าไปดีกว่าตีป้อมตีป้อมโอเคครับผมได้ป้อมนะ ซึบถอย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  โอเคครับผมเนี่ยเหมือนดูดเลือดนะดูดอยู่เนาะดูดใช่ไหม <laughs> ผมไม่ได้คิดไปเองใช่ไหม โอเคครับผม อุ้ย โอเค ฮึบอุ้ยโอ้โห skill หนึ่งหมดชิบหาย <laughs> กะจะล็อกขาถ้าเกิดเมื่อกี้ล็อกขาโดนกับ skill หนึ่งแบบ Starburst Stream โดนนี่ก็คือน่าจะตายนะครับช็อตโยเลยเนี่ยช็อตโยเลยเนี่ยโอเคครับผมเพื่อนๆเห็นไหมคือมังกรนะครับเรากำลังจะเอามังกรนะครับเราก็ต้องมา set wave นะครับผมดัน wave สูงเพื่อที่จะเอา object นะครับมันเป็นแบบ basic เนาะให้เพื่อนๆจำไว้นะครับ เพราะว่าบางทีผมแบบเล่นคอนประมาณตอนนี้ผมอยู่ที่คอน10ดาวนะครับคอน10ดาวก็ยังมีเลยแบบ ไม่เคลียร์ wave ไม่เคลียร์อะไรมาเอามังกรพอเขาแบบพุ่มซุ่มๆมาได้ก็โดนลาดเงี้ยก็มีประจำนะครับก็แนะนำให้ เคลียร์ wave ก่อนเนาะดัน wave สูงนะครับเพราะว่าเขาจะได้ไปเคลียร์ wave ต้องให้มีตัวแยกดัน wave จะได้มาลาดเราไม่ได้นะครับประมาณนี้เลยโอเค อ่ะแล้วก็อย่างตอนนี้นะครับคือ creep บนเราเคลียร์สูงใช่ไหม เห็นไหมต้องมีตัวไปกันนะครับ1ตัว ปึ๊บ จริงๆลิเตอร์มาออกก็ได้นะครับช็อตเนี้ย ใส่เลยดีรออะไรอ่ะ เฮ้อ เพื่อนผมอยู่ไหน <laughs> เมื่อกี้คอเกมคือแบบเข้าเลยว่ะเป็นไงล่ะ เหงาเลยผมกับตีมี่เหงาเลยโอเคครับเพื่อนๆเห็นเขาเคลียร์บนกันใช่ไหม ปึ๊บ wave กลางเราดันนะครับ ทีนี้ เขาต้องเคลียร์กลางนะให้เรารีบเปิด dark เลยนะครับผม เพราะว่าเมื่อกี้เห็นอยู่ข้างบน5เนาะยังไงก็ไม่มีตัวมาซุ่มแถวนี้อยู่แล้วเราเปิดไว้นะครับ ก็ไม่ต้องเสียเวลาไปเคลียร์ wave นะก็มาช่วยกัน burst แล้วก็ให้ตายเลยเห็นไหมเขาจะมาไม่ทันนะครับประมาณนี้ถ้าเมื่อกี้เราเสียเวลาไปเคลียร์ wave ปุ๊บมันจะทำให้แบบซื้อเวลาเขาเคลียร์กลางแล้วก็มา gank ทันนะครับก็เพื่อนๆก็ต้องดูตามสถานการณ์นะครับผม ไม่ใช่แบบจะเคลียร์ก็ต้องไปเคลียร์ก่อนอะไรอย่างนี้แต่เคลียร์ก่อนก็ดีนะครับมันก็ดีมันก็ชัวร์นะครับ แต่เราก็จะเวลา timing ในการเอา dark เราก็จะช้าลงไปอีกอะไรประมาณนี้ เพื่อเอาชัวร์นะครับ นี่ผมก็อย่าเพิ่งบวกนะครับรอ wave กลางดัน wave ล่างแล้วก็ wave บนดันพร้อมกันนะครับ ในการดัน wave อย่างเงี้ยคือจะทำให้เขาต้องไปกันอีกเลนนะครับทำให้ มากันป้อมได้แค่4แต่เรามี5อะไรประมาณนี้เราจะได้ชนะ fight <laughs> แต่ทำไมไอริมันถึงแบบ ปารัวจังวะ skill มี cooldown ปะเนี่ยโอเคครับผมลิกเตอร์ได้สวยโอ้โหเสียสละตัวเองเพื่อป้อมนะครับคุ้มคนเกิดได้ป้อมเกิดไม่ได้ล็อกขาโดนสวย อุ้ยคิกซี่ไปถึงอ้าวเจ็บผมต้อง ulti ออกนะโอเคครับผมได้ป้อมไหม ได้นะครับอุ้ยยกสวยโอเคได้ป้อมไหมสวยครับผมเอาป้อมได้ละโอ้โหไม่น่าเข้ามาเลย ต้องเอาคิกซี่นะครับ ต้องแลก1ตัวคือช็อตเมื่อกี้เราเหมือนจะแพ้ fight ใช่ไหม ถ้าเกิดคิกซี่เขารอดตัวเคลียร์ wave เข้ามาเนี่ยอันนี้งานเข้านะครับก็เลยแลกไปเลยโอเคครับผมจะเคลียร์เจ้า dark ก็ดัน wave สูงเนาะ เราก็ไปซุ่มพุ่มดีกว่า เอาหน่อยแล้วกัน คิกซี่ โอ้สิ
Hello, motherfucker.
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหเชื่อเลยวะเนี่ย Starburst ตีไม่ทันนะถ้าเมื่อกี้ทันนี่ก็คือแบบน่าจะ burst ได้แรงอยู่ดีครับได้คิกซี่ถ้าผมไม่ได้อะไรเลยเมื่อกี้สวยนะ โอ้โหตอนแรกก็คิกซี่แค่โผล่มาตัวเดียว <laughs> สักพักแบบอ้าวกูลองอยู่เลยประมาณนี้เนาะหาเกินอ้าวเรียวมะหลงนะ ปึ๊บปึ๊บโอ้โหยกไม่โดนสวยละ อ้าวแหลมงี้ ลิกเตอร์สวยครับผมโอ้โห โอเค แตกนะครับลิกเตอร์เอาอยู่นะ โอ้โหข้างล่างก็เอาสวยไวโอฟรีครับ เกิด ปรับปรับปรับสวยก็น่าจะจบได้นะครับเรามี5เขามี2นะครับผม ไอ้แก๊กเพื่อนแก๊ก น่าจะจบแล้วนะครับผม ก็ สวยเลยเมื่อกี้เขาพลาดนะครับ จริงๆอ่ะวิธีแก้เกมนะครับก็รอพลาดกันโอ้โห ยกเขาสวยชุบอีก <laughs> ทีมผมมันไร้เทียมทานจริงๆเลยโอเคก็ประมาณนี้นะครับผม ก็มีทีมดีมีชัยไปกว่าครึ่งเนาะโอเค ก็นั่นแหละฮะประมาณนี้แหละ <laughs> ก็ตึงๆอย่างป่าก็ต้องเอาแบบ object เนาะ การ set wave ก่อนไปเอา object ก็อาจจะ เป็นความรู้ให้เพื่อนๆที่ยังไม่รู้นะครับผมใครรู้แล้วก็ ครับไม่เป็นไรครับ <laughs> โอเคก็คอนซีซั่นนี้ผมคอนแค่ ครั้งที่10นะครับผม แล้วก็ได้2ดาวไปเลยนะครับผมเพิ่มอีกดาวหนึ่งเพราะว่าได้ MVP นะครับก็ประมาณนี้แหละเนาะเกมนี้ ก็เป็นไงกันบ้างครับผมออมมี่อาร์มกับทารอน <laughs> ก็แรงเหมือนกันนะแต่ก็แบบไม่ได้ เวอร์วังอะไรขนาดนั้นอันนี้คือจับ5นะครับในต้นซีซั่น rank คอนก็เจอแต่พวกเถื่อนๆแน่นอนนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แหละเนาะใครอยากเห็นผมออกของแปลกๆอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาถึงตอนนี้เนาะโอเคครับผมฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะโอเคครับผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย